โอเคนะครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมช่องส่องเหรียญไทยทุกท่านกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับเหรียญในมือผมตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเองก็หลายท่านเห็นเหรียญนี้แล้วนะครับก็คงจะทราบว่ามันน่าจะคือเหรียญ1บาทนะครับสมเด็จย่านั่นเองนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเหรียญนี้นะครับมันไม่ใช่1บาทสมเด็จย่านะครับมันคือเหรียญนี้ครับ มันคือเหรียญที่ด้านหนึ่งเป็นสมเด็จย่าอีกด้านหนึ่งเป็นสมเด็จพระเทพนะครับทีนี้ ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเจอแบบนี้เนี่ยนะครับประเด็นคือ มันคือเหรียญตลกหรือเปล่านะมันคือเหรียญแปลกเหรียญที่มีราคาหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะครับที่สิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้นะครับเหรียญนี้ก็คือเหรียญดัดแปลงนะครับเหรียญนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เหรียญวาระพระเทพหรอกนะครับมันเป็นเหรียญวาระสมเด็จย่านี่แหละนะครับแล้วก็มีคนมือดีมือบอนนะครับเอาเหรียญของสมเด็จย่าเนี่ยนะครับเอามาปั๊มนะครับด้วยแม่ตราของสมเด็จพระเทพนะครับผมไม่ทราบเขาไปแกะมายังไงหรือว่าแม่ตราจะมาจากที่ไหน นะครับเขาก็เอามาปั๊มลงไปบนหน้านี้ซึ่งท่านผู้ชมก็จะเห็นได้ว่านะครับมันจะมีสัญลักษณ์ของสมเด็จพระสงฆ์สมเด็จย่าอยู่เลยเห็นไหมครับเนี่ยเป็นคล้ายๆดอกบัวแบบนี้นะครับ นะแล้วก็ปั๊มสมเด็จพระเทพเข้าไป นะซึ่งพอปั๊มไปอย่างนี้แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าอะไรครับกลายเป็นว่าเหรียญนี้เนี่ยคนก็เอามิจฉาชีพก็เอาออกมาขายในลักษณะของเหรียญที่เป็นเหรียญตลกซึ่งมันเป็นเหรียญตลกปลอมมันไม่ใช่เหรียญแท้นะครับอันนี้มันเป็นเหรียญดัดแปลงนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ต้องระวังให้ดีนะว่าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญปลอมหรือเหรียญแท้วิธีสังเกตง่ายๆเลยครับถ้าท่านผู้ชมนะครับนี่จำไว้เลยนะ ถ้าท่านผู้ชมเห็น วาระของสมเด็จพระเทพผมยาวนะพระเกศายาวเนี่ยนะครับวาระเนี่ย ถ้าเจอแบบสมเด็จพระเทพพระเกศายาวด้านหนึ่งแล้วอีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นวาระอื่นๆไม่ว่าจะเป็นวาระสมเด็จย่าหรือวาระอะไรก็แล้วแต่ นะครับฟังใหม่นะด้านหนึ่งเป็นพระเทพผมยาวนะครับสมัยทรงพระเกศายาว นะนี่ด้านหนึ่งนะแล้วพอพลิกกลับไปอีกด้านหนึ่งเป็นวาระอื่นที่ไม่ใช่วาระพระเทพผมยาว ตีเก๊เลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อนะเหรียญเนี่ยผมซื้อมาผมประมูลชนะมาสมัยผม เข้าวงการใหม่ๆเลยผมก็ไม่รู้หรอกนะครับไม่มีความรู้นะนี่ก็เป็นค่าประสบการณ์เหรียญนี้ อุตส่าห์ประมูลกับคนอื่นมากลายเป็นว่าเราซวยนะเหรียญนี้ผมซื้อมาประมูลชนะมาในราคา950 บาท รวมค่าส่งอีก50 1,000เหรียญเนี่ยเป็นค่าประสบการณ์ผม1,000ซึ่งผมก็เอาประสบการณ์ผมนี่แหละนะครับมาบอกท่านผู้ชมให้ได้รับทราบว่านี่นะอย่าหลงกลนะไม่งั้นท่านผู้ชมเสียแบงค์พันหนึ่งใบฟรีๆนะ เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้รู้เองนะครับอันนี้ก็ร่ำเรียนมาจากท่านผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งในกลุ่มเหรียญ MTO นะครับเหรียญ Error เหรียญ MTO นั่นแหละนะครับทำให้ผมก็ได้ทราบแล้วก็พอเจอแบบนี้ปั๊บก็รู้เลยว่าโอเคมิจฉาชีพเขาทำมาหากินเนาะเอามาขายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็นำคลิปนี้นะครับมาเป็นภูมิคุ้มกันให้ท่านผู้ชมได้รับทราบไว้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้ชม คนใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาในวงการนะ ก็จะได้รับทราบไว้จะได้ไม่ตกหลุมพรางเนาะโอเคนะครับถ้างั้นก็ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้มาสั้นๆ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ไม่เหงานะครับนำข้อมูลมาบอกคั่นเวลานะครับเผื่อว่ามี เหรียญอื่นๆ ที่จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังอีกเนาะโอเคนะครับถ้างั้นก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ